สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผม T.Monster Tvคุงอ่าวันนี้ผมจะมาแบบสอนมือใหม่เล่นเกม RiderBlox นะครับผมอ่าทุกคนนี่คือแบบถามชื่อทุกวันเลยนะว่านี่เกมอะไรนี่ผมบอกตอนคลิปนี้เลยนะว่าชื่อเกม RiderBlox นะครับ ซึ่งเป็นเกมของ Roblox นะครับ นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าผมพยายามตอบนะแต่แบบอาจจะมีตกหล่นบ้างครับคือแบบ ถามเกือบทุกวันนะครับว่าชื่อเกมอะไร <laughs> นะนะครับ ซึ่งเป็น เป็นเกมที่แบบจำลองกันเป็นไรเดอร์นะครับ ซึ่งเป็นเกมเก็บเวลเลย นะครับ ซึ่งนะฮะใครอยากเล่นก็เข้ามาได้ครับผมเป็นเกม Roblox นะครับ เล่นฟรีครับผมไม่เสียตังค์นะ นะครับ แล้วก็นี่ วันนี้ผมเป็นสอนเบื้องต้นนะครับ ฉลองพัน sub ในอ่าใน TikTok นะครับ เลยแบบหาอะไรทำหน่อยนะ สอนแบบ basic แล้วกันนะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมนะอ่ะเมื่อเราเข้ามาแล้วเรามาเกิดตรงนี้นะตรงนี้เขาเรียกว่า beginner zone ครับนี่เป็น อันนี้เป็นแบบนะเนี่ย เริ่มต้นเลยแล้วก็จะมีโซนเปิดด้วยนะครับ เราสามารถ warp ได้นะตรงนี้เป็นปุ่ม warp นะครับอ่ะแล้วก็นี่เป็นปุ่ม emo emo นะกดได้ครับ กดได้ครับแล้วมันก็ <laughs> ทำท่านะและนี่จะเป็นแบบ เกี่ยวกับอัปเดตนะครับ นี่เห็นไหมจะมีอัปเดตอยู่นะครับ หนึ่งจุดเก้า มีอะไรบ้างก็อีกอย่างก็สามารถไปดูใน Discord ได้นะสำหรับ อัปเดตนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น quest เราไว้สำหรับรับ quest นะครับนะ โอเคนี่ปุ่ม warp อะไรรู้แล้วนะครับ แล้วก็นี่ เป็นอันนี้อย่าพึ่งครับ <laughs> สำหรับมือใหม่นี้น่าจะยังกดไม่ได้เพราะว่ามันต้องทำ quest ก่อนเนาะถึงจะเข้าได้ แล้วก็จะมี login รายวันครับ ซึ่งผมรับไปแล้วนะต้องรอนะ เกมนี้แจกรายวันด้วยนะครับนะ อ่ะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะ อย่างแรกทำอะไรก่อนนี่มาดูตรงนี้ครับผมเป็นแบบ เป็นแบบสอนเบื้องต้นนะสำหรับเกมนี้จริงเขามีสอนแล้วละเนี่ยผมสอนอีกรอบนึง <laughs> นะครับนะนี่ก็จะมีแบบถ้าในคอมให้กด H นะครับในการแปลงร่างนะครับผมนะไหนกดให้ดู อ่า นี่ครับอ่าแปลงร่างแล้วนะนี่เป็นดิกนี่เป็นตัวเริ่มแรก <laughs> ตัวเริ่มแรกนะครับ ในการแปลง ที่เขาแจกกันเป็นตัวแบบ basic เลยอะเป็น decade นะครับ ตัวแรกที่เราสามารถแบบแปลงร่างได้เลยเข้ามาในได้เลยนะครับ ส่วนตัวอื่นอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมครับ ที่เขาอ่าเนี่ยพวกนี้ต้องหานะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปอื่นแล้วกันนะ คลิปนี้สอน basic ก่อนนะครับอ่ะแล้วก็เขาจะมีแบบ starter เอาไว้แบบเอาไว้ให้แบบ เอาไว้เล่นเอาไว้เล่นรอบแรกๆอะครับ เป็น item แบบเอาไว้ใส่ตอนแรกนะครับนะ นะครับผม อ่ะแล้วก็ทำอะไรต่ออ่ามันจะมี quest บอกด้วยเนี่ยมี quest ให้ทำด้วยนะครับผม อันนี้สีถ้าเป็นสีเหลืองครับเป็น quest หลักนะครับผม ถ้าสีเขียวเป็น quest ที่เราสามารถแบบทำซ้ำเพื่อฟาร์มของได้นะ quest เขียวนะครับ แล้วก็ส่วนเป็น quest น้ำเงินนี่เป็น quest รายวันครับเราต้องเข้ามาทำทุกวันนะ แล้วแต่ครับ แต่ มันมี quest ที่แบบ เข้ามาทำทุกวันได้นะครับซึ่งแล้วแต่คนจะเข้ามาทำนะบางทีตอนนี้ผมไม่ได้ทำแล้วมันจะมี quest หนึ่งอะที่ผมเข้ามาทำทุกวันเลยเป็น quest เมืองลมอันนั้นไว้ที่หลังแล้วกันนะ โอเคเรามาสอนโอเคมาสอนเวลก่อนแล้วกันนะครับ basic เลยนั่นก็คือ เข้ามาปุ๊บอ่ามันจะมี quest decade ผมก็จะไม่ได้เอา quest มาทำอะไรนะครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เทลโลไว้ข้างล่างนะครับเป็นแบบข้อมูลเบื้องต้นสำหรับมือใหม่เอาไปค้นหาหรือทำของอะไรได้หมดเลยนะ มา ต่อมานี่ครับ quest อันนี้เป็น quest ที่เราสามารถทำซ้ำได้นะครับเป็น quest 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 ที่เราจะต้องเจอ quest แรกเลย quest นี้นะในการแบบเวล decade แรกๆเลยนะเดี๋ยวผมรับให้ ปึ๊บปึ๊บเป็น quest ที่เราสามารถทำซ้ำได้อ่ะเดี๋ยวมาดู quest ให้เราทำอะไรนะครับปึ๊บนี่ อ่านี่คิวลอสไรเดอร์หนึ่งเลเวลหนึ่งห้าตัวนะครับแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี แปดร้อยแล้วก็อ่า กล่องกล่องอาหารนะ โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ อ่าได้แล้วครับแปดร้อย อี พี แล้วก็ตังนะ ซึ่งผมมีของหมดแล้วมันก็เลยขึ้นเป็นเงินนะครับผมซึ่ง quest นี้สามารถทำได้เรื่อยๆนะ แนะนำนะครับในการฟาร์มเวลนั่นก็คืออ่าให้เรา อ่ากด B ลืมบอกนะครับกด B ในการแบบเลือกรถ <laughs> เรียกรถออกมานะครับเนี่ยรถ Decade ยกล้อด้วยอ่ะไปนี่ครับ quest นี่ครับผม แนะนำนะครับในการฟาร์มเวลก็คือเราต้องฟาร์มเวลคือแบบมันจะไต่ไปทีละ step นะอย่างเช่นเราเวลหนึ่งอยู่ใช่ไหมเราก็ตีพวกนี้ถึงเวลประมาณเวลห้าก็ได้หรือเวลสิบก็ได้นะแล้วแต่นะครับฟาร์มไปฟาร์มไปแล้วก็เรามาตรงนี้ต่อครับไปฟาร์มตัว ของริวคีต่อนะได้นะครับ นะ ริวคีต่อถึงเวลประมาณถ้าเกิดเรามาตีริวคีนะจะได้ประมาณสิบสามเวลนะครับ แล้วก็มาตีตัวปูต่อหรือว่าไนท์ก็ได้นะ ไนท์แต่เวลสิบสองขึ้นไปนะครับผม หรือว่าเราไม่ตีตัวปูไนท์ก็ได้เราก็ไม่ตีตัวปูก็ได้นะตัวปูก็อยู่ตรงนี้นะส่วนตัวปูอ่ะรับ quest ตรงนี้นะครับผมเนี่ย quest รายวันนะครับเราสามารถมาเวลได้ quest รายวันก็ได้เวลเหมือนกันนะครับผม เราก็ตีไปที่ step เนี่ยอ่ะปูแล้วปูแล้วก็มาโซดาอ่ะโซดา นะครับ โซดามี quest ไหมผมอ่าอาจจะไม่มีนะอ่ะ ตีโซดาเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็มาไลอา ตรงนี้นี่นะครับผม นี่ quest quest ตรงนี้นะครับแล้วก็ฟาร์มเวลไปตั้งแต่เวลอ่ายี่สิบมามาตีตรงนี้นะโซดาเวลสิบห้าใช่ไหมเราตีมาถึงเวลยี่สิบแล้วมาตีเอาไม่ใช่ดิถ้ายี่สิบแล้ว <laughs> มันต้องมาตีโอจาครับลืมเนี่ยตรงนี้โอจาตรงนี้นะครับผมเนี่ย รับ quest ตรงนี้ครับตีโอจาได้เวลเหมือนกันยี่สิบห้าแล้วก็มาตีไลอานะครับผมอ่ะไม่งงเลยใช่ไหม อ่ะแล้วแล้วก็มาตีอ่าตรงนี้ยังไม่ใช่นะอันนี้ต้องเวลสามสิบห้านะเราต้องมาตีอ่าหงต่อนี่เวลสามสิบ เวลสามสิบมาตีหงถึงเวลสามห้านะครับสามห้าแล้วก็ตีอ่านี่ ตีอ่ากิ้งก่า <laughs> ตีกิ้งก่านะครับเวลสามห้าถึงสี่สิบ อ่าเซียวสี่สิบสี่สิบแล้วแล้วก็มาตี ริว ริวงะก็ได้นะครับหรือว่าจะมาตีอ่าแรดก็ได้หรือว่าตีไทเกอร์ก็ได้นะครับสี่สิบอะนะครับแล้วก็อ่าอันนี้มี quest อยู่อันนี้เป็น quest ของแรดนะครับ quest ของไทเกอร์ไทเกอร์หรือแรดผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> มารับลองมารับเองแล้วกันนะครับผมอ่าตรงนี้มาตี คือพอเวลสี่สี่ห้าปุ๊บอ่า เราก็มาตีอ่านี่กาเซลตรงนี้นะครับผมเวลสี่ห้าห้าสิบ รับ quest ตรงนี้นะโอเคไปต่อกันเลยนะ มาโซนทะเลกันบ้างครับผม นี่แล้วก็จะมาเวลห้าสิบแล้วนะครับ แล้วก็มาตีกับฉลามตัวแรกอ่า shark monster นะครับเวลห้าสิบ ถึงเวลห้าห้านะฮะแล้วก็มาต่อตรงนี้ เวล ห้าสิบห้าถึง หกสิบนะครับตรงนี้แล้วก็หกสิบแล้วก็ปึ๊บกลับไปอีก เรามาตีโลกไฟต่อเลยนะครับผม หกสิบ นะครับหกสิบอ่านี่นะครับหกสิบถึงหกห้านะครับหกห้าแล้วก็มาตีนี่หก หกห้าถึงเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแล้วมาตีตรงนี้อ่าเจ็ดสิบถึงเจ็ดห้านะครับไม่ยากเห็นไหมมันไม่ยากครับไล่ระดับไปทุกห้าเวลอะเราต้องหาตัวตีครับ เนี่ยสี่ห้าตีตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับสี่ห้า ห้าสิบอะตีตัวนี้ก็ได้ครับ ส่วนอ่าอ๋อไม่มีไม่มีเกิดเลยเหรอ โดโจไปได้ปะวะ <laughs> อันนี้เอ่อเวลเจ็ดสิบห้าแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดเปิดโดโจได้ ไปเปิดโดโจนะโดโจมันมีบอลต่อ ฟึบ นี่ อันนี้เวลแปดสิบไม่ได้นะ ไปไปต่อครับ มันโดโจก็ได้โดโจอาจจะได้มันมีตัวให้ตีอยู่นะครับเจ็ดสิบห้าแปดสิบ อ่านี่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเวลเจ็ดสิบ นี่แปดสิบห้าเจ็ดสิบห้าครับมาตีตัวนี้ก็ได้นะได้ถึงเวลแปดสิบนะครับ อ่าแปดสิบปุ๊บแล้วก็ทำไงต่อทำตัวครับส่วนทำตัวนี้ <laughs> ผมยังไม่สอนแล้วกันนะเพราะว่ามันยุ่งยากใครอยากรู้ว่าทำตัวยังไงก็ ไปดูในเทลโลได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม นะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับสอนเบื้องต้นอ่ะสอนอีกอย่างนี่เมนูนะครับ อันนี้เป็นเมนูแบบเริ่มต้นนี่มันถ้าเกิดเราได้ของไอเทมอะไรมาก็มันก็อยู่ตรงนี้เราคลิกตรงนี้เพื่อใส่นะครับนะ ส่วนตียังไง อะไรยังไงนะครับนี่กดเลขหนึ่งเป็นกดตีนะครับเป็นแบบ แบบเอาไว้กดตีนะ ส่วนเลขสองเนี่ยเอาไว้แบบกดไอเทมนะครับสสองสามแต่สามไม่มีไอเทมก็เลยมันขึ้นสีแดงเนาะนี่ผมขึ้นไอเทมเนี่ยกดกินมันก็ขึ้นเอาไว้ฮิวห้าร้อยนะ กด ตัว U นะในการแบบ เลือกเมนูแบบไอเทมอะไรต่างๆนะครับอ่ะอันแรกไปกดไอเทมพวกแปลงร่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อน เผื่อใครรู้แล้ว เอาเอาอ่าริวคีแล้วกันง่ายสุดริวคี อ่ะเข้ามาแล้วเนี่ยมาครับมันมีเซอร์ไวเอาไว้กด ไอเทมแปลงร่างด้วยนะฮะเอาไว้สอนคลิปอื่นแล้วกัน <laughs> นะครับโอเคต่อไปก็นี่ เมนูที่สองเป็นแบบพวกไอเทมที่เราได้มานะครับมันจะมีมันมัน drop อยู่ในนี้หมดเลยนะครับว่าเรามีอะไรบ้างนะ เราก็มาดูว่าเราต้องการไอเทมอะไรบ้างมีกี่อันตันกี่อันตันนี้ยังไม่มีเนาะ นี่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดตันตันหกสี่นะครับหรือว่าเก้าเก้า เก้าเก้าไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ตันหกสี่นะไอเทมอะครับนะ อ่ะมาเช็คในนี้ได้นะครับว่าเราอยากได้ไอเทมเอาไปทำอะไร ทำตัวอะไรก็มาเช็คในนี้ได้นะครับ อ่ะอันนี้ เป็น ไอเทมสงสัย <laughs> ทุยไอเทมสวมใส่นะครับเป็นแบบ ของที่เราเอาไว้สวมใส่ในแบบเขาเรียกว่าเกียร์นะเกียร์มีส่วนหัวส่วนตัวแล้วก็โทเทมนะครับโทเทมนี้เอาไว้ บวกเลือดกับ mana นะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ของแต่งตัวครับเมื่อเราใส่แล้วก็จะแต่งตัวละครอ่ะผมใส่อันนี้แล้วกันเห็นชัดสุดเห็นไหม <laughs> นี่เห็นไหมครับ นะมันก็จะมีเอามันจะมีให้หาหมดเลยครับเราเราก็ต้องมาหาอันนี้โทเทมไว้บวกเลือดบวกอะไรนะครับผม อ่ะนี่เอาไว้ save เอาไว้ save เซตอย่างเช่นผมอยากได้อ่าเซต เดี๋ยวอ่านี้ นะครับผมอยากได้เซต นี่อันนี้ผมเซตไว้นะครับถ้าสมมติผมอยากได้เซตนี่ double เซตอยากได้เซตประมาณนี้ผมก็กด save มันก็จะได้มันขึ้น <laughs> Red Dragon ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรผมเดี๋ยวค่อยไปรีทำใหม่นะเนี่ยไหมมันจะกดปุ๊บนี่ในของดีเอ็นผมกดปุ๊บมันก็จะได้เซตขึ้นมาเลยนะ อันนี้เอาไว้เอาไว้ดูว่าเราได้เซตตัวไหนก็มากดนะ นะครับ นี่ส่วนนี้นะครับผมเอาไว้เช็คว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วแล้วก็มี fragment นะ fragment นี่เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันสอนหาแล้วกันนะครับหรือว่าจะ YouTube ก็ได้ครับตอนนี้มีคนสอนหมดแล้วนะ อ่ะอันนี้ค่าชื่อเสียงเอาไว้ตีบวกนะอันนี้ก็ stat ว่าเรา เราบวกอะไรบ้าง melee เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่นะนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็นสายด้วยนะตัวละครแต่ละตัวจะมีแบบสายของมันด้วยนะอย่างริวคิเนี่ยเป็น melee นะมันจะมี melee tank แล้วก็ นี่นะครับหลายมี tank melee แล้วก็ ระยะไกล range นะครับผมนะประมาณนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับสอนเบื้องต้นอ่ะนี่ฉายาด้วยลืมบอก นะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสอนเบื้องต้นนะถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับอันนี้คลิปทำเอาไว้เพื่อฉลองพัน sub <laughs> พัน sub อะไรล่ะพัน sub นะครับเอาไว้ฉลองเอาไว้แบบสอน เบื้องต้นครับมือใหม่นะ คือแบบมีแต่คนถามนะว่าเกมอะไรหรือว่าเล่นยังไงอะไรยังไงก็ คลิปนี้เอาไว้สอนแล้วกันทำฉลองพัน sub นะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบายครับยูไปจ้า